น่าทึ่งและน่าตะลึงกับคณะลิเกส.สำรวมศิลป์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นักแสดงกว่า 30 ชีวิตล้วนแต่เป็นสาวประเภท 2 ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นนางเอกพระเอกดาวร้ายตัวโจ๊กนอกจากนี้เนื้อเรื่องที่ใช้ในการแสดงล้วนแปลกใหม่ไม่พึ่งพานิทานพื้นบ้านเหมือนลิเกเจ้าอื่นแต่เล่นเรื่องดังๆอย่างทองเนื้อเก้าเป็นต้นเรียกว่าคนดูได้เห็นอีลำยองในมาดนางเอกลิเก
เคยโมสีโมงไม่ใช่ตัวโกงผมคือพระเอกดัง
ครับคุณผู้ชมครับเป็นลิเกนะครับที่น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับเป็นลิเกที่ทั้งคณะเนี่ยมีแต่สาวประเภท2นะครับกับคณะส.สำรวมศิลป์นะครับตอนนี้อยู่ในรายการ5เช้าข่าวดีแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมขอแนะนำนะครับพี่สำรวมศิลป์พี่ณัฐพลพี่ภัทราวุฒิพี่พานุมาตรพี่สราวุธและคุณทรงกฎนะครับอ้าว
อืม ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับ
สู่5เช้าข่าวดี วันนี้เบิกบานเป็นพิเศษเลย
ใช่อ้าวนี่นะครับ
นะคะ
คณะนี้ทั้งคณะมีแต่สาวประเภท2ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือตัวนางนี่คือจะใช้ สาวประเภทสองทั้งหมดส่วนผู้ชายก็ ผู้ชายบ้างนะคะคือทั้งคณะคือจะเป็นผู้ชายสรุปง่ายๆคือเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ แต่ว่าจิตใจเราอาจจะบอบบางนิดนึงอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้จังเลยว่ามารวมตัวกันได้ยังไงคะพี่
ค่ะ คือครั้งแรกเราก็เป็นศิลปินกันมานะคะก็มาพอมารู้จักกันพอไปแสดงรวมกันรู้จักกันก็
ๆค่ะ
คือ มีอยู่วัดหนึ่งคือวัดแถวเสนานะคะอยุธยาก็คือเขาอยากจะเห็นความสามารถของสาวประเภทสองเพราะว่าตอนนี้สังคมจะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่แต่หลวงพ่อเนี่ยก็คือจะให้รวมตัวกันบูมสาวประเภทสองขึ้นมาให้สังคมรู้ว่าสาวประเภทสองก็ทำได้
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็คือเราก็โทรคุยกันว่าตรงนี้ได้ไหมก็คือได้โอเคเราก็เล่นตรงนั้นมา
ค่ะ
เล่นตรงนั้นมาตลอดมาจนทุกวันนี้ค่ะ
อืม เริ่มจากที่วัดเสนาเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ วัดทางหลวงเสนาค่ะ
แล้วพอได้ลองเล่นแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างครับคนดู
ก็คือ ชื่นชอบมากคือชื่นชอบมากเลยเพราะว่าเราจะเล่นตามวัดตามบ้านเนี่ยเขาจะเน้นเลยว่าไม่ให้โลดโผนไม่ให้ทะลึ่งตึงตังมากเกินไป
ครับ
คือเล่นในพูดง่ายๆเลยคือเล่นตลก แซ่บๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือตามภาษาชาวบ้านก็คือเล่นตลก
อืม
ตลกคือขำให้คนขำ
ค่ะ
คือโศกก็คือฉากตบตีก็คือจะต้องคนแบบเกลียดเลยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อืมอืมคือแบบ over acting นิดนึงอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะพอดูแล้วผมชักอยากรู้นะว่าใครเล่นเป็นบทไหนบ้าง
ค่ะ
ค่ะนะ
อย่างพี่สำรวมศิลป์เล่นบทไหนนะครับ
ก็คือจะเป็นนางเอกแม่
อ่
ครับ
เป็นพวกแม่พระเอกแม่นางเอก
า ค่ะ
ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นนางร้ายนางเอกลูกพระเอกโกงโจ๊ก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เคียงข้างผมตรงนี้
ค่ะ
คนที่เรียกเสียงหัวเราะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราได้ดูกัน
เออเอออยากดู
นี่คือจุดที่น่าสนใจของคณะนี้
ค่ะ
ส่วนมากในเวลาพูดถึงสาวประเภท2คนจะนึกถึงคาบาเล่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าวงนี้เนี่ยตั้งต้นที่ลิเก
มีของเราก็มีค่ะของเราก็มีแต่ว่ามันจะต้องเป็นงานที่แบบว่า ค่อนข้างมากนิดนึงอะไรเงี้ยก็คือว่าค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นเราก็จะมีคาบาเล่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือว่าจะบอกก็คนหาก็จะว่าต้องเข้าใจตรงนี้นะถ้าเกิดมีคาบาเล่มันก็เพิ่มคนเพิ่มรายจ่าย
อืม ค่ะ อืม
บางครั้งวัดเนี่ยมีเงินน้อย
ค่ะ
เราก็จะยุบตรงนั้นลงไปก็คือเอาแต่พวกการแสดงไป
อืม ค่ะแต่ว่าพูดถึงลิเกก็ดูจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะเพราะว่าชุดพี่ๆอลังการมากอันนี้ก็คือจัดเตรียมออกแบบกันเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ก็ต่างคนต่างตัดกันเองเลยเพราะว่าสาวประเภทสองคือไซส์ก็คือจะไม่มาตรฐานกัน
ค่ะ เออ
ก็คือจะว่าของใครของตัดได้ตัดกันเอาค่ะ
ค่ะ
เออเอ๊ะแบบนี้ถ้าเกิดผมดูวันนี้แล้วผมเริ่มสนใจ
อ่ะ เอออยากแจมอยากแจม
ค่ะ
อยากไปแจมนี่ผู้ชาย
แท
แท้ๆไปสมัครได้ไหมครับ
้
ได้ค่ะส่วนมากจะพระเอกนะก็คือจะเน้นนิดนึงอย่าง
ๆค่ะ
ครับ
พระเอกอย่างโกงเนี่ยอย่างโกงก็คือจะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
แต่ก็คือ มันก็จะอ่อนแอนไปจังนิดนึงแต่ก็คือจะเน้นผู้ชายคือเป็นพระเอกมันจะได้เข้มแข็งนิดนึงค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ นะคะ
แต่
อืม
เออ
คือเน้นผู้ชายทั้งหมดก็คือที่เราเป็นสาวประเภทสองหมายความว่าเป็นผู้ชายทั้งหมดไม่มีผู้หญิงปะปนเลยบาง
ค่ะ
ครับ
อืม
คนก็ไปแสดงเขาก็อาจจะไม่เชื่อนะคนนี้จะต้องเป็นผู้หญิงแน่เลยเขาไม่เชื่ออะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้เหมือนมากนะน้องตัวนางกับตัวร้ายเหมือนพี่ก็เหมือน
ที่ออก รายการนั้นก็ต้องเอาบัตรประชาชนมายื่นว่านี่คือผู้นายนะไม่ใช่นางเลย
ค่ะ ค่ะ อืมอืมนะคะ confirm
อืมก็สวยสักขนาดนี้แหม
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ละคน
<laughs> หลงเสน่ห์
ครับ อย่างที่บอกนะครับคณะนี้เนี่ยลิเกเนี่ยคือไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องราวในอดีตนะครับอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องราวร่วมยุคสมัยเนี่ยก็เล่นด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ติดตามกันหนึ่งเรื่องแล้วกันจะเล่นเรื่องประมาณไหนนะครับเช้านี้
ค่ะ
ก็จะเล่นเรื่องในทางทีวีที่จบลงไปก็คือคล้ายๆทองเนื้อเก้าแหละค่ะคล้ายๆกันก็คือมันจะมีความหมายคล้ายๆกัน
ครับ อืมแต่เป็นเวอร์ชั่นสั้นหน่อย
แม่ผัวลูกสะใภ้ค่ะก็คือ
ค่ะ
อ้าว
จะย่อลงมา
ครับผมอ้าวเชิญคุณผู้ชมนะครับติดตามลิเกสอสำรวมศิลป์นะครับเชิญครับเชิญครับ
อ่า
ณ บ้านหลังนี้ มีหลัก ของคุณพิทักษ์ วรการ
ส่วนตัวฉันหรือ คือคุณหญิงจัน ทุกคืนวัน สุขี
น้ำผมนี่หรือคือคุณคดี ทุกวันผมมี สุขนัก ทั้งพ่อทั้งแม่ ผมก็รัก
ลูก
ทุกคนประจักษ์
น่ารักจริงๆเลย
สุขี พ่อแม่ผมรัก มักเกื้อหนุน ผมนามว่าคุณ คดี
มีลูกดีก็อย่างนี้แหละคุณหญิง
ครับแม่ครับ
ไหว้พระเถอะลูกมาอยู่
ไหวเลยครับ
บ้าน
คุณท่านนะสบาย ก็จะช่วยให้เนียนมีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีๆไงเรา
มีลูกดีก็อย่างนี้แหละใช่ไหม
แต่จำเนียนนะเกรงใจพี่นะ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวไปบอกคุณท่านให้
ไม่ว่าอะไรจำเนียนนะ
เขาไม่ว่าเลยสวัสดีครับคุณท่านเอาไหว้พระเถอะเอาไหว้คุณท่านไม่ได้ไหว้พระเปรียบเปรยเหรอ
อ้าว ไหว้พระเถอะ แหม เขาเปรียบเปรย
มีอะไร
มีอะไร
คือว่า มี
ใช้ให้ไปเก็บเงินที่บ้านทุ่งน่ะได้มาหรือเปล่า
โอ้โหได้มาครบทุกบาททุกสตังค์ไม่ใช่ว่าได้เงินอย่างเดียวนะ
จริงๆเหรอ
เอาแล้วได้อะไรมาด้วย
แหม
ได้ สัตว์สองเท้า
สัตว์สองเท้า
กิ้งกือ
คุณพี่
กิ้งกืออะไรสองเท้า
อะไรนะ
แหมคุณพี่
ก็สองเท้าไง
ตะขาบต่างหากเหรอเจ้าคะ
เนี่ยคุณหญิงก็ว่าไป
ฮะ
คุณหญิงก็เพลินไปกับคุณท่านนะเนี่ย
แหมพูดเล่นนะสัตว์สองเท้า
คือ ไปช่วยเหลือคนมาคนหนึ่งชื่อว่าจำเนียน
ชื่อจำเนียนเหรอโอ้โถ
ครับผมคือว่าเขา
พ่อคุณ
บ้านเขาไฟไหม้
บ้านไฟไหม้แสดงว่าไม่มีที่จะอยู่แกเอ็นดูมาเหรอลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ ไม่มี ตอนแรกจะพาไปอยู่รูก็พาอยู่ไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่จิ้งหรีด
อ่ะ จะบ้าหรือไงจิงลงจิงหรีดอะไร
จำเนียนไหว้ด้วยค่ะคุณ
นี่
อุ้ยแม่หนูไหว้พระเถอะลูก
หญิง
ไหว้พระ
ชื่ออะไร
จำเนียนไหว้
เถอะไหว้พระเถอะ
นี่นี่นี่
ด้วยค่ะคุณท่าน
ฉันเองฉันเองคุณไม่ต้องฉันเองนี่แม่หนูฉันจะแนะนำตัวให้ฉันรู้จักฉันเองคุณหญิงจันทร์ส่วนคุณท่านผัวของฉันเอง
พ่อ คุณพิทักษ์
ชื่อว่าคุณพิทักษ์ส่วนคนสำคัญในบ้านนี้เลยนะหนูนะคือนู่นลูกชายของฉันชื่อว่าขุนคดี
ค่ะคุณหญิง
เอ๊ะ ยังไง
แปลก
ควายจริงู
ด แปลก
ไอ้หนู
พี่ จะดีเหรอ
แม่นวลน้อง เนื้อนิ่ม เธอเปรียบเหมือนพิมพ์ใจ
ใจเย็นๆลูก
พี่
จะดีเหรอคะ
อิจฉาลูกจัง
สวยไม่มีสอง
จะดีเหรอพี่
ของสี
เอาไปเถอะ เชื่อเดี๋ยวได้ดีเอง
พี่ จะปราณี รักใคร
เมื่อชายเขาจ้อง มองหน้า จำเนียนไม่กล้า มองตอบ ให้นึกระอายแม่ในใจก็ชอบ
ไอ้หนู เกรงใจแม่บ้างนะลูกนะ
ไม่กล้าจะบอกป่าใส
ถ้าน้องมีภัย ดวงใจพี่ จะขอ ยอมเพียง คุ้มภัย
โอ้โห
จริงเหรอเจ้าคะ
ไอ้ คุณคดี
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะลูกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ยิ้มมันหวานไว้ยิ้มมันหวานไว้ ยิ้มมันหวานไว้
ยิ้มยังไงล่ะพี่ยิ้มหวานๆน่ะ
หนู เป็นอันว่าแม่รับเป็นคนใช้ในบ้านนี้นะลูกนะ
จำเนียนขอขอบคุณนะคะ
คุณหญิง
ทำไม
สร้อยที่คอนะถอดให้เขาไปสิ
นี่จะว่าหรือไงถ้าเกิดไม่สนลูกเขาจะทำยังไงคะคุณ
เอารู้ก็รู้สิแม่สนเขาก็คงจะไม่ว่าอะไร
ค่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ นี่ฉันจะให้สร้อยเธอเอาไว้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันต่อไปในภายภาคหน้าถ้าเกิดว่า
ตายแล้ว
ฉันจะให้เธอมีตำแหน่งเป็นสีสะใภ้ของฉันในวันหน้าก็ได้นะ
โอ้โห
จะดีเหรอคะคุณหญิง
จริง
ว้ายอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ย
อะไรเนี่ยอะโอ้โห
น่าเกลียดจริงๆเลย
คุณสน
อะไร
เดินไม่ดูหมาดูแมวเลย
ชาติที่ฉันเนี่ยเคยเดินอยู่ตลอดฉันเดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลา
เดิน มาบ้านเราเลยคุณหญิง
ทำไมฮะไม่ได้ดูบ้างเลยเหรอไงว่ามันที่เข้าที่ออกฉันนะฮะ
รู้ว่าที่เข้าที่ออกไม่เห็นแล้วนั่งดำเมี่ยมอยู่เนี่ย
แป๊บหนึ่งดิฉันขอแนะนำตัวก่อน ดิฉันเองนะคะชื่อว่าคุณนายสร้อยสนค่ะหรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะคะ
ก็
ลำยองค่ะ ทำไม อะทันสมัยจะตายลำยอง
รูปร่างนะรูปร่างน่าจะชื่อลำไยมากกว่า
เฮ้ย บ้า
ชื่อลำยองโอ้โห
น่าเกลียดแต่ฉันเองลำยองตอนเนี้ยลำยองเป็นคนไม่ดีขี้เมาใช่ไหมแต่ฉันน่ะคุณนายสร้อยสนน่ะเป็นคนดี
เหรอ
ใช่
ดีมากเลยเปล่า
ไม่เล่น ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่เล่นแต่ไพ่อย่างเดียวชอบไหมล่ะ
ไพ่ตองเปล่า
<laughs> น่าเกลียด
ไม่มี การพนันไม่ม
เน่
ี
ไม่อยากจะคุยด้วยหรอกนะ
เอาก็ไปสิ
แต่ก็ต้องคุยนิดนึง
จะคุยอะไรคุณท่าน
อยากจะบอกให้รู้เอาไว้เป็นขี้ข้าก็คือขี้ข้าฉันเป็นคุณนายอย่ามาเสนอหน้าอะไรให้มันมากนักนะฉันไม่ชอบ
ครับผม
รู้ไหม
รู้
อย่ามาต่อล้อต่อเถียงเพราะคนอย่างเธอดูตั้งแต่หัวจดเท้าเท้าจดหัวหัวจดเท้าแล้วก็เท้าจดหัว